สวัสดีครับ ผมมาวินฟินเฟอร์นะฮะ วันนี้จะพามาลุยร้านเด็ดแถวเลียบด่วนครับ ที่นี่เลยฮะ Polar Bear Studio ครับ เฮ้ย ที่นี่มันไม่ใช่ร้านอาหารนี่หว่า มันเป็นสตูดิโอเพลงนี่ งั้นวันนี้ผมจะไม่จับช้อนส้อมนะฮะ จะมาจับไมค์แทน ตามไปดูครับเป็นยังไงบ้าง รับรองว่ามีเฮแน่นอน มาเลยครับ Welcome ครับผม รับรองครับวันนี้ฮาแน่นอนฮะ ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจนะครับ ทีมงานทุกคน <laughs> จะรู้ได้ว่าสามัคคีคือพังพังเป็นยังไงครับ พลัง โอเค
วันนี้มาให้กำลังใจพี่มาวิน พี่มาวินเป็นไงบ้างคะ
คิดว่าน่าจะได้เพราะว่าซ้อมมาทั้งอาทิตย์นะคะ ยังไงเนื้อจำได้แน่นอน แต่ว่าคีย์ได้หรือเปล่าไม่รู้
เจ้าฮอนเบาๆหรือทะเล กุ้ง อันนี้ไปแล้วครับ อันนี้ไปแล้วครับ
โอ้คืนนี้จะได้นอนไหมเธอว่า
มั่นใจให้5แต่มั่นหน้าเกิน100ครับผม
การร่วมงานกับมาวินจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ค่อนข้างสบายใจนะครับเพราะว่าเคยทำรายการเกี่ยวกับอาหารที่ทางบริษัทเราเคยทำกับวินอะไรเงี้ยแล้วก็เคยไปนั่งกินร้านอาหารที่วินเขาเคยทำบ่อยๆก็จะเป็นหนึ่งคนที่คุยกันคำสองคำก็รู้เรื่องละเข้าใจกัน
เรื่องความหิวไม่ใช่เรื่องสิว
ความรู้สึกแรกที่รู้ว่าต้องมาร้องเพลงในซีรีส์ Let's Eat เป็นยังไงใช่ไหมฮะ ตกใจครับ <laughs> ตื่นเต้น
ทั้ง
เกือบแล้ว
แกงปากใต
เกือบรอด้แล้ว
ต้มยำ
เมื่อกี้เป็นขนมเป็นขนมขนมโอเค
ข้าวสวยหรือขนมจีน
ถามว่าถนัดไหมชอบแหกปากร้องเพลง แต่ไม่เคยร้องเป็นเรื่องเป็นราวมาก่อน รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจที่ได้รับเกียรตินี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจนะครับ จะพยายามทำให้เต็มที่
โอ้ที่รักอย่าบอกคำว่าเธอกินอะไรก็ได้ ไม่เคยจะ
ได้โจทย์ครั้งแรกมาสิ่งแรกที่รู้สึกคือไอ้คำในเพลงเนี้ยคือตอนแรกพอเราเขียนไปใช่ไหมเราเขียนตอนแรกคุณเราเขียนเนื้ออะไรไปไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแต่สุดท้ายแล้วไอ้เพราะความเยอะเนี่ยแหละมันทำให้คนมันเลือกไม่ได้ว่าระบุอยากจะกินอะไรกันแน่มันก็จะเกิดเป็นคำว่ากินอะไรก็ได้แต่ว่า อยากจะบอกว่าไอ้คำว่ากินอะไรก็ได้จริงๆมันไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนก็คือวัดใจกันแต่เป็นแฟนกันบางทีโกรธกันได้เลยนะไอ้คำว่ากินอะไรก็ได้
เคยมีเหตุการณ์ไหมเหมือนในเพลงที่แบบว่าเวลาเลือกกินเมนูแล้วมันไม่ตรงกันอ่ะเป็นประจำครับ ผมตื่นมาผมอยากกินอันนี้ แต่แฟนผมอยากกินอันนี้ แต่เราก็จะไปรีวิวของเราเขาเอาแล้วของเขาล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เถียงกันแต่ก็ผัดๆกันไปแหละครับ แล้วก็
เป็นปัญหาที่เชื่อว่าแฟนทุกคู่จะต้องเจอ คือว่าจะกินอะไรกันดีอะไรเงี้ยกินอะไรก็ได้เนี่ยไม่มีในโลกนะคะอะไรก็ได้ไม่มีในโลก
เหมือนในเพลงเลยครับ นี่คือชีวิตจริงฮะ
ได้โปรดที่รักอย่าบอกคำว่าเธอกินอะไรก็ได้ เลือกมาให้ฉันได้ไหมสักเมนู
ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าสนุกเฮแล้วก็น่าจะตรงใจหลายๆคนและที่สำคัญมี MV ด้วยนะฮะ ลองมาดูครับว่าจะขยับแข้งขยับขากันยังไง ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ระหว่างกินกับร้องเพลงอันไหนง่ายกว่ากันครับ
โอ้โหกินง่ายกว่าเยอะเลยครับ นี่แค่ร้องเพลงยังไม่รวมเต้นนะถ้าเต้นนี่ชิบหายนะครับ
ฉันรอเธอจนน้ำลายมันจะบูดแล้ว